หนุ่มกรรชัยโต้กลับ ถูกโซเชียลถล่ม หาว่าไม่เป็นกลาง กรณีพิมรี่พาย กลายเป็นประเด็นสุดเดือดขึ้นมาในสังคมออนไลน์อีกครั้ง จากกรณีเรื่องราวของพิมรี่พายกับเจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้า ที่ทุกคนได้ไปออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย เพื่อถกเถียงกันถึงประเด็นที่พิมรี่พายไม่จ่ายเงินค่าสั่งผลิตน้ำปลาร้านับ 10 ล้านบาท ซึ่งในรายการก็มีการพูดถึงรายละเอียดข้อมูลตั้งแต่เริ่มเรื่องราวไปเรื่อยๆ แต่งานนี้ทางด้านสังคมออนไลน์กลับรู้สึกไม่เห็นด้วย ที่การจัดรายการในครั้งนี้หนุ่มกรรชัยดูเหมือนจะไม่เป็นกลาง จนรู้สึกเห็นใจเจ้าของโรงงานที่มาออกรายการมาก แต่ล่าสุดทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้มีการออกมาอธิบายในรายการข่าวใส่ไข่หลังเจอกระแสดราม่าดังกล่าว ว่าตนเองนั้นก็รู้สึกอึดอัด และไม่ได้มีเจตนาจะไม่เป็นกลางใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากตอนนั้นบรรยากาศมันดูแย่มากๆ แต่ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ได้ช่วยเจ้าของโรงงานเลย เพราะตัวเองก็พาไปหาทนายไพศาลให้ดูแลให้ หลายคนอาจจะไม่ทราบตรงจุดนี้ เพราะบางสิ่งนั้นมันพูดออกอากาศไม่ได้ มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย เพราะหากพูดออกไปก็จะไปหาว่าเอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งตนเองก็เข้าใจว่าสังคมบางส่วนอยากให้ตนนั้นต่อว่าพิมรี่พายบ้าง ว่าไปทำอย่างนี้กับเขาไม่ได้ ตนเองก็อยากจะทำอย่างนั้น แต่หากว่าถูกฟ้องใครจะมาช่วย เพราะการฟ้องไม่ใช่เรื่องสนุกเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่หนุ่มกรรชัยรู้สึกอึดอัดและอยากจะอธิบายแก่ผู้ชมและแฟนคลับอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าการดำเนินรายการนั้นจะต้องแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าที่เกิดขึ้นให้ดีที่สุด เพราะคำพูดเป็นนายของเรา ไม่เช่นนั้นแล้ว มันก็จะเหมือนกับเป็นดาบที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเราเอง